กับเรื่องราวประเด็นดราม่าที่ที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องที่เราไปออกรายการแชร์เนาะ
ค่ะเราก็คงเป็นประเด็นที่ทั้งพุฒและจุ๋ยไม่ได้ไปร่วมงานศพของเอ่อน้องโม ก็มีมีใจความหนึ่งที่พี่มดดำพูดว่า พวงหลีดเจ้าภาพเขาไม่รับ ซึ่งจุ๋ยก็ตกใจว่าจุ๋ยได้ทำการสั่งพวงหลีดไปแล้ว แล้วเรากลัวว่าจะเป็นภาระแก่เจ้าภาพทางงาน ที่ถ้าเราส่งพวงหลีดไปเนี่ยแล้วเขาไม่งดรับ พวงหลีดในทุกกรณี ซึ่งตอนแรกเราไม่ทราบ แต่เมื่อวันนั้นเนี่ยได้ฟังพี่มดดำพูดว่าเขางดรับหลีด และตอนนั้นเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง จุ๋ยก็ตกใจมาก จุ๋ยก็หันไปหาพี่ออนผู้จัดการว่าพี่ออนช่วยบอก cancel พวงหลีดหน่อยพอดีเจ้าภาพเขางดรับจุ๋ยไม่ทราบจริงๆ พี่มดดำก็เลยบอกถามว่าจุ๋ยจะไปงานศพหรือเปล่า ด้วยความสัตย์จริงและด้วยความจริงที่จุ๋ยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราพูดไปตามความเป็นจริงอะค่ะ แต่ว่าจุ๋ยไม่ได้อธิบายขยายความอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆของท้ายรายการที่พี่มดดำจะปิดเบรกแล้ว แล้วโยนมาให้กับแขกรับเชิญ ที่กำลังนั่งรอเพื่อจะเข้ารายการในช่วงนั้น จุ๋ยก็ตอบพี่มดดำไปว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจุ๋ยไม่ได้ทำงานร่วมกับน้อง จุ๋ยคงไม่ได้ไป แล้วก็ขอแสดงความเสียใจเป็นวิธีการอื่น เราเราเรารู้สึกเสียใจกับกับสิ่งที่สูญเสียในครั้งนั้นอยู่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ จุ๋ยก็ลงไปเลยว่าจุ๋ยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องโมนะคะ หลับให้สบายนะคะโม เศร้ากับข่าวน้องมากจริงๆ ก็คือเศร้าจริงๆแล้วก็ในวันที่พี่มดดำถามเนี่ย จุ๋ยก็ตอบตามความเป็นจริง และจุ๋ยอะก็ตอบในส่วนของจุ๋ยไม่ได้หมายถึงในส่วนของพุฒนะคะ จุ๋ยทราบว่าพุฒอะเล่นกับน้องเอ่อเล่นกับน้องโม แต่ว่าจุ๋ยก็เข้าใจว่าเดี๋ยวพี่มดดำอาจจะถามพุฒแล้วก็จุ๋ยก็ให้ตอบให้พุฒตอบในเชิงของพุฒแต่ว่าในเหตุการณ์วันนั้นน่ะพี่มดดำก็ต้องตัดจบ
คือมันเป็น มันเป็นช่วงเวลาแบบสั้นมากเลยครับทุกคนครับคือมันเป็นช่วงที่พี่มดดำอ่ะกำลังจะส่งออกเบรกแล้วแล้วก็คำถามที่พี่มดดำถามเนี่ยคือก็ไม่ได้ถามพุฒต่อซึ่งพุฒได้พร้อมที่จะตอบอยู่แล้วว่าไปหรือไม่ไปไม่ไปเพราะว่าเหตุผลอะไรแต่เนื่องด้วยทางรายการเนี่ยคือตัดออกเบรกไปแล้วคนก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยเราสองคนเนี่ยกลายเป็นเป็นคู่สามีภรรยาที่โหตอบออกมาอย่างนี้ได้ยังไงขอหยิบยกบางคอมเมนต์ที่ที่เข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับอย่างเช่นที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันไหนถึงคิวงานศพของพวกคุณฉันจะรอดูว่าจะมีคนไปร่วมงานไหม นะครับหรือ ไปตายซะหรือรอมึงตายมั่งกูจะนั่งหัวเราะคือผมว่าตอนนี้มัน ประเด็นมันมันกลายเป็นแบบไปไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราเองเราก็มีความรู้สึกเราก็มี เราก็มี เขาเรียกว่า ความรู้สึกทางใจเหมือนกันนะครับบางทีเราเจออะไรแบบนี้มาถามว่าเรารู้สึกแย่ไหมเราก็รู้สึกแย่นะครับภรรยาผมเองผมก็รู้สึกแย่คือ เราสองคนอยู่ในช่วงโปรเซสที่กำลังจะเตรียมตัว เอ่อมีน้องกันนะครับก็เลย คุณหมอเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า อยากให้หลีกเลี่ยงในการที่ไปในที่ที่คนเยอะๆด้วยเพื่อที่จะได้เซฟที่สุดในขั้นตอนกระบวนการทางการแพทย์ ในการที่จะเตรียมมีน้องด้วยครับ
ในลักษณะที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการที่อยู่รอบนอกเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้พื้นที่นั้นน่ะให้กับคนที่เขาสนิทกับน้องโมจริงๆคนที่น้องโมอยากจะเห็นหน้าเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไปทำความเดือดร้อนไม่ไปแย่งพื้นที่ในการที่จะร่วมไว้อาลัยกับน้องเป็นครั้งสุดท้ายถามว่าเราดูไหมเราดูภาพจากบรรยากาศในการไลฟ์ในวันนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกแบบงานสวยงามจังเลยแล้วก็ทุกคนที่ไปพูดถึงน้องในทางที่ดีมากๆเลย วันนี้ที่ตัดสินใจอะค่ะมาพูดเรื่องนี้ก็คืออยากให้เป็น เอ่อเหมือนสังคมได้เห็นว่าบางทีอะการอินเกินไปหรือการมีส่วนร่วมในการคอมเมนต์แต่ไม่ได้รู้เรื่องในชีวิตของเราสองคนจริงๆว่าเราสองคนต้องเผชิญอะไรมากอะไรบ้างนะคะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยจุ๋ยก็อยู่ใน process ที่แบบ ห้ามเครียดเลยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้ติดโควิดถ้าสมมติว่าจุ๋ยติดโควิดทุกอย่างที่จุ๋ยทำมามันจะสูญเปล่าหมดเลยจุ๋ยใช้เวลาเป็นปีๆในการทำทำเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุ๋ยรู้สึกว่าการสูญเสียของน้องโมอ่ะเราได้อะไรหลายๆอย่างจากจากสิ่งที่น้องเคยพูดไปแล้วอะค่ะ มีหลายๆคนบอกว่าชีวิตโมเหมือนหนังสือเล่มนึงที่คนอ่านและเป็นบทเรียน สิ่งที่น้องเคยพูดว่าน้องเองน้องก็ไม่ไหวเหมือนกันในช่วงที่ได้รับคอมเมนต์แย่ๆหรือมีคนพูดจาแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุ๋ยก็เลยคิดว่าอ้าวหนังสือเล่มนั้นบทเรียนเล่มนั้น ไม่ได้บอกอะไรกับคนที่รักโมหรือคนที่กำลังอินกับข่าวโมเลยเหรอ คือจุ๋ยเชื่อว่าน้องคงไม่อยากให้การตายหรือการสูญเสียของน้อง มาเป็นเรื่องราวแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งจุ๋ยเชื่อว่าน้องรับรู้ได้ว่าเราสองคนเสียใจมากๆอยากให้ ให้ใช้สติในการคอมเมนต์ครั้งนี้ถึงมันจะทำให้จุ๋ยเสียใจแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ ตกใจแต่จุ๋ยพยายามไม่โมโหไม่โกรธ ไม่ไม่เคืองกับข้อความใดๆจุ๋ยขอ อภัยให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธอโหสิกรรมให้หมดทุกอย่างนะคะขอให้ตรงนี้เป็นอภัยทานแล้วก็ไม่อยากให้ห่วงกรรมหรือเศษกรรมที่มันเกิดมาจากการทำร้ายจิตใจการพูดไม่จริงต่อกันส่อเสียดต่อกันใช้วาจาที่ไม่เป็นมิตรต่อกันนะคะก็จุ๋ยอโหสิกรรมให้ทุกคนที่ ที่คอมเมนต์มาที่พูดมา